แกกำลังบอกว่าเดี๋ยวแกกำลังออกเนื้อสีเขียวเล่มเล่มใหม่
ครับ
นะครับเล่มใหม่คราวนี้รวมคนจะเยอะกว่าเดิม
อืม
แหมครูแดงให้ผมช่วยเขียนด้วยก็ได้
นะ
บางอย่างครูแดงไม่ได้เขียนแต่ผมมีเออนะนะเป็นเกียรติประวัติ
เออ อ่ะ ไปรายการต่อไปดีกว่าละกันเดี๋ยวจะไม่ทัน
นะครับ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ด
หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรากำแพงเพชรครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่หายากมากต้องบอกก่อนว่าหายากแล้วขนมบอกได้เลย
ทำไม
ท่านเน้นตรงนี้ขนม
ขนม
ราคาได้ ซื้อได้เลยเช่าได้เลยหายาก
มีรูปหล่อรุ่นสองกับรูปหลังจีวรนะฮะ
ถูกต้องเพราะรูปหล่อรุ่นแรกมันหลักหมื่นครับผม
ครับ มีหนึ่งชุดเท่านั้น สามพันสามร้อย บาทไปชมภาพกันคร
ไปชมเลยครับหลัวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับก็ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับนั่นแหละเนี่ยฮะลูกศิษย์เอกๆเลยนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับพระครูวิบูลย์วชิรธรรมนะ
บ อ่า
หรือว่าวัดคฤหบดีสงฆ์หรือว่าวัดท่าพุทรานั่นเองอันเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่เรื่องชื่อมากที่ดังทางด้านตะกรุดนิรันตราย
ครับ
รูปถ่ายของท่านนี่ดังแพงนะรูปถ่ายของท่านเนี่ยผมเคยขายราคาสูงสุดที่
แค่รูปถ่าย
สองพันห้าร้อย
โอ้
วันนี้ได้มาเนี่ยเป็นยันกลับด้วยคือจานมือลายมือของท่านท่านเป็นคนจานเองนะฮะเป็นชายจีวรของท่าน
ฮะ อืม
พร้อมกับลายเซ็นเขียนอักขระเลขยันของท่านเอง
ครับ
มาพร้อมกับเนี่ยฮะรูปหล่อรุ่นสอง
ครับผม
นะครับรูปหล่อรุ่นสองของท่านนี่องค์กลางนะครับ รูปหล่อรุ่นสองของท่านชุดหนึ่ง สามพันสามร้อย
สามร้อยครับ
บาทหายากครับไม่ง่ายนะครับเหรียญเนี่ยถ้าคุณจะได้จริงๆของวัดท่านเนี่ยคุณคงจะได้จากเหรียญวัดอื่นน่ะถ้าเป็นเหรียญปลอดภัยคงจะแพงเนี่ยสภาพสวยมากเลยไหมรูปหล่อรุ่นสองนะครับเต็มแล้วก็รูปถ่ายสวยฮะนี่แท้ดูง่ายนะไม่มีปัญหานะครับสบายใจ
อืม อืม
นะครับ น่าใช้นี่เป็นยันกลับนะยันมันจะสวนกลับนะครับปกติถ้าแปะยันตรงนี่แสดงว่าจานผิดอาจจะจานกลับมาให้ถือว่ากลับร้ายกลายเป็นดีนะครับหลัง
ครับ ยันกลับ อืม
อักขระของท่าน อนาคตนะครับไม่แพ้นะครับขึ้นมาไม่แพ้หลวงพ่อพรหมบอกได้แค่นี้นะครับ
ครับ
มีเพียงแค่ชุดเดียว สามพันสามร้อย บาทได้มาจากร้านของคุณชยันศรีอุทองนะครับ
ใช่แล้วอะ ครับ
มอบมาให้นะครับเราก็ทำการรีดคุณชยันมาได้ราคามาอย่างเงี้ยนะฮะถูกที่สุดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว สามพันสามร้อย บาทครับคุณผู้ชม
เพราะว่าพระ รูปเหมือนของท่านเนี่ยองค์หนึ่งเล่นกันอยู่ประมาณ
ครับ
สามพัน สองสามพัน
ใช่
ล็อกล็อกเก็ตหรือรูปถ่ายอันเนี้ยชิ้นเนี้ยเล่นกันอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
ขนมอย่างอย่างเดียวนะจะบอกได้แค่นี้ฮะ
มากๆนะฮะอ่ะ
อาว่าต่อมาครับเดี๋ยวเวลาไม่ทัน
หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนครปฐมครับ
หลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อมนครปฐมอันนี้เป็นเกจิอาจารย์ขวัญใจของพี่สยมเขานะครับที่บริษัทดีด้าทั้งบริษัทเนี่ยชอบและรักหลวงพ่อคูณมากโดยเฉพาะวัดไผ่ล้อม
ครับ หกชิ้น
ไปชมนะครับผมหกชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
หกชิ้นสองพันหกครับ
สองพันหกขุนแผนกุมารทองครับไปชมนะฮะ
หกสองสอง
อันนี้คนสร้างก็นะแหม
ไปไหนละ
ลูกศิษย์ท่านอยู่นะยังอยู่
อืม ยังอยู่
ดังมากหลวงพี่น้ำฝน
อ๋อใช่พี่น้องฝน
เป็นคนจัดสร้างให้นะครับก็เหมือนกับท่านก็เป็น หลานนะเป็นหลานของหลวงพ่อพูนนี่ฮะให้ดูเลยอันนี้อนุสรณ์ตั้งแต่รุ่นของเราที่เราได้ไปเนี่ยเป็นสามกษัตริย์ทันท่านนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไม่ทันนะทันท่านเสกนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเนี่ยขุนแผนเนี่ยอันนี้เป็นเป็นตะกั่วหน้าเงินนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นสามกษัตริย์อันนี้แหละเป็นสามกษัตริย์อย่างนี้เลยเหมือนกับที่เขามีนะครับก็เล่นกันก็หลายสตางค์อยู่นะนะอันนี้เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับขุนแผนของ
ครับ ครับ
ของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับก็เลื่องชื่อมากสมัยนั้นแย่งกันเช่าจนไม่มีเลยของมันหมดเกลี้ยงเลย
ครับ ฮะ
วันนี้รวมชุดมาเนี่ยเป็นผงจันลอยผงจันลอยนี่ผมของผมเองเนี่ยเป็นคนได้มาได้มาจากวัดนะหลวงพี่น้ำฝนเป็นคนแจกสมัยตอนนี้ท่านหลวงพ่อท่านแจกอยู่นะครับนี่ผมก็เลยรวมให้ไปเลยเหรียญพัดยศเนี่ยแป้งเจิมนี่แจ้งเจิมโดยหลวงพ่อพูนนะวัด
ใช่แล้ว ครับ
วัดไผ่ล้อมแต่มันจริงๆมันมีตลับสแตนเลสอยู่ด้วย
อืม
ผมแกะมาค่อยๆเป็นจงแกะมาแล้วถ่ายให้จะได้ไม่โดนแป้งแล้วก็หนุมาน นะครับปิดทองคำแท้ของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม
ครับ
อันเนี้ยมีโค้ดอยู่ข้างล่างด้วยของท่านหมดเลยอันนี้ทันท่านเพราะว่า
ครับ
อันนี้ได้มาจากของคุณชนบางซื่อก็บอกแล้ววันนี้มาไปไม่กี่เจ้าแหละแกก็เอามาให้นะครับเนี่ย สองพันหกร้อย บาทมีเพียงแค่ชุดเดียวนะฮะหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ
ครับ
ไม่มีแล้วนะมีชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็น่าใช้มากมากมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวก็คุณรถไฟล้อม
อ๋อเหรียญฤาษีโอ้ดีกระดังเนี่ยใช้ได้เลย
เมื่อกี้นึกถึงหลวงหลวงพี่น้ำฝนไง
อ่ะ
อาจารย์ก็เลยเอ้ยน้ำฝนจำใครได้หลวงพี่น้ำฝน
อันนี้ อันนี้ ได้มากับหลวงพี่น้ำฝนใช่ไหม
ใช่งาน ไอ แอล ยอดรัก
อ๋ออันนี้ไม่ทันหลวงพ่อพูน
อ๋อเหรอแต่เนี่ย
อันนี้หลวงพี่น้ำฝน
ก็หลวงพ่อพูนอ๋อ
ใช่แต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อหลวงพ่อพูนเนี่ยชุดนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ฮะ กี่ชิ้นเนี่ยเห็นไหมอ่าทั้งหมดหกชิ้นนะหนุมาน
ครับ
หนุมานเนื้อผงของท่านนะปิดทองคำแท้นะฮะ
ครับผม
ของหลวงพ่อพูนเก๊ไม่มีใครปิดทองคำแท้หรอก
อ
มันประหยัดเพราะว่าทองคำแท้แผ่นหนึ่งแผ่นนี้แผ่นหนึ่งตกตกเกือบ
ื ม
แปดบาทแล้วนะ
ครับ
ตกแปดบาทแล้วทองคำเนื้อดีๆเนี่ยครับทั้งเซตเลยมีเซตเดียวฮะหลวงพ่อพูนนะครับ
ฮะ ครับ
วัดไผ่ล้อมคนที่นิยมชมชอบอยู่ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเป็นอมตะไปแล้วนะครับที่ยอดนิยมมากๆเลยทุกปีงานไหว้ครูเนี่ยนะดาราวิดีโอเพียบ
อืม ครับ ฮะ เยอะ อืมเมื่อกี้ตอนเรามาดูนึกว่าเอ๊ะนึก
นะครับ คุ้นๆใช่ไหม
หลวงพี่น้ำฝนเอ๊ะตอนแรกยังสงสัยว่าต้องได้จากไหนมาอะไรนะเนี่ย
ใช่เลยอ่ะ ปากกาของหลวงพ่ออะไรนะ
ครับ
มีดหมอปากกาหลวงพ่อกันอ๋อผมมีเล่มเดียวครับแท้ๆนะมีเล่มเดียวนะแบบชัวร์ๆเลยนะเล่มเดียว
ครับ อืม
ด้ามงาสภาพสวยมากแต่ไม่ได้ใช้ติดประกวดที่หนึ่งเองฮะ
ครับ
แค่ที่หนึ่งเท่านั้นแหละไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ที่หนึ่ง
ถ้ามีที่มากกว่านี้ก็คงได้
เพราะสวยกว่าผมเนี่ย เพื่อนรักผมเอาไปแล้วนะครับเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปล่อยไปตอนนั้น
<laughs> เหรอ นะฮะ
ตอนนั้นข้างนอกเล่นกันประมาณหมื่นหนึ่งผมผมออกให้แกหมื่นห้า
ครับ
นะครับแล้วก็อยากได้คืนด้วย
อืม
มันไม่ได้คืนหรอกครับสภาพไม่ได้ใช้เลยนั่นน่ะ
นะฮะอ่ะ
เสียดายมากเลยไม่เป็นไรของไปแล้วนะ
อ่ะไป ครับไปต่อดีกว่า
เอ้า หลวงพ่อยิดใช่ไหม
หลวงพ่อ ยิดชัยครับวัดหนองจอกครับประจวบครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะแล้วก็
ครับ ใช่ครับเป็นเหรียญอันนี้เนี่ยผมบอกท่านผู้ชมเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกของท่านที่มีการจัดสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ ครับ
นะครับหลวงพ่อยิด นะเหรียญรุ่นแรกมีประหลัดด้วยประหลัดเป็นเขาเรียกว่าประหลัดไม้จิ้มฟัน
อืม อืมครับ
ไปชมดีกว่าเดี๋ยวจะงงนะครับหลวงพ่อยิดจันทสุวรรณโนอันนี้ไม่ทำเลยไม่ธรรมดานะฮะ
ไป ครับ
เนี่ยครับหลวงพ่อยิดจันทสุวรรณโนนะครับยอดเกจิแห่งเมืองกุย
มงกุยบุรี
นะครับกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับใครไปที่วัดนี้ก็อย่าลืมไปพักที่พรรักษารีสอร์ทนะครับราคาคืนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทเจ็ดแปดร้อยนะแถวๆนี้นะเจ็ดแปดร้อย
ประจวบคีรีขันธ์ อืมโอ้ยคุ้มจะตาย
อาหารทะเลก็อร่อยที่สดถูกๆเลยกุ้งตัวเท่าฝ่ามือนะครับเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปคุยกับหลวงพี่มาด้วยเจ้าวาด
สดด้วย ฝ่ามือเลยเหรอ ครับ อืม
รูปปัจจุบันของวัด
ครับ
นะของวัดหนองจอกนะครับนะก็เรียกว่าเป็นเกจิหนุ่มไฟแรงทีเดียวนะครับที่ดูแลรักษาที่วัดนี้อยู่ตอนนี้นะครับนะฮะเป็นภาพบรรยากาศภายในวัดแล้วก็มีคนไปกราบไปไหว้เป็นนมัสการกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
ก็ มีโอกาสได้ของวันนี้มานะครับอันนี้เหรียญรุ่นแรกอันนี้เนี่ยผมได้มาจากร้านของ
ครับ
อ่าคุณสันติสิงหาคม เหรียญรุ่นแรก
ครับ
ฝากมาออกที่เธอ นะ ฝากไปเลยทั้งเซ็ต
สามพันหก
แล้วเหรียญนิยมนะครับขอโทษนะครับเหรียญรุ่นเสมารุ่นแรกนิยม
ครับ หนึ่งเซตนะ
แล้วก็เหรียญรวงข้าวนิยม
ครับ
นะครับอีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวจะให้เห็นกันนี่เก้าอี้ที่ท่านนั่งนี่
อืม
อ่านี่หลวงพี่
สองที่
นะเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันนี่แหละเจ้าวาดใช่ใช่ใช่เจ้าวาดเลย
อ๋อ
เป็นเจ้าวาดที่ดูแลวัดหนองจอกอยู่
ต้องต้องตีคล้อง ต้องตีกลองต้องปรากเลยสามพันหกนะครับผมมีชุดเดียวเท่านั้นนะฮะ
นี่ครับแล้วก็เหรียญ
ใคร ใครที่
อธิษฐานของหลวงพ่อนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เช่นกันยังไม่ได้ดูครับผมว่าเหรียญหลังหนุมานของเนี่ยเป็นนวะหรือเปล่ายังไม่ได้ส่องเลยแกให้มาเนี่ยประหลัด
ครับ
ขิกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเขาเรียกว่าประหลัดประหลัดขิกไม้จิ้มฟันคือมันผอมยาวๆหน่อยอะนะ
อืม ครับ
นี่เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อยิดเลยเหรียญรุ่นหนึ่ง
อืม
ของท่านเซตนี้เท่าไหร่
ตอนนี้สามพันหกครับ
สามพันหกร้อย บาทนะครับเฉพาะเหรียญเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมนะเฉพาะเหรียญนี่ตอนที่เสกประหลัดนะที่ฝ่ามือสังเกตดูประหลัดกระดก
ครับ ต้อง ครับ
เหรียญนะรุ่นแรกตอนนี้เล่นหากันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญเดียวนะฮะ
อ่า
ที่เหลืออย่าไปนับมันเลยว่าเท่าไหร่
นี่ตั้งกี่เหรียญ
เหรียญรวงข้าวพันประมาณเกือบพันอ่ะ
นะฮะ
เหรียญรวงข้าวแล้วก็เหรียญที่ฐานเนี่ยนะแล้วก็ประหลัดขิก
หนึ่ง นี่ต้องสามชิ้น
ส่งมาที่ฟันนี่สวยนะน่ารักดีนะครับ
สามพันหก
ก็ส่วนใหญ่รอยจานนั้นจะเป็นของอาจารย์กุ้งเป็นคนจานซะเยอะเลยก็เจ้าว่าก็เรียกหลวงพี่กุ้งอาจารย์กุ้งเนี่ยนะ
ครับ อืมครับผม
ก็เจอท่านอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ
นะฮะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับ สามพันหกร้อย บาทมีแค่หนึ่งชุดเท่านั้นด้วยครับ
ครับ นะอ้าวใครสนใจแล้วก็นะด่วนเลยแล้วกันนะครับมีเพียงแค่ชุดเดียวนะหลวงพ่อยิดนะครับสามพันหกไม่แพงเพราะว่าเฉพาะเหรียญตัวเดียวนะเหรียญตัวเสมาตัวเดียวเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะ ไป ครับ
ราคาข้างนอกเล่นหากัน สามพันห้าร้อย นะครับอันนี้จริงนะฮะสภาพนี่สวยด้วยไม่ไม่ได้ขี้เหร่เลย
อืม ครับ อ่ะไปต่อดีกว่า
วัดเขาทานอยู่จังหวัดไหนไม่รู้สิครับผมก็ไปยังไม่หมดนะ
วัดเยอะนะ
เดี๋ยวถ้าไปเมื่อไหร่เนี่ยจะบอกกันแล้วกันวัดไทยไม่ธรรมดาก็เที่ยวอ่ะ
วัดไทยไม่ธรรมดาไง เที่ยวพาไปเที่ยว
ไปวัดไทยอารีรักษ์อันนั้นดูดูทางอีกช่องหนึ่งนะครับก็เยอะแต่ว่าจะอาจจะมีทางช่องนี้ด้วยในช่วงของท่องเที่ยวในช่วงเช้าๆเนี่ยเรามีรายการตำนานพระเกจิ
อ่า อืม
มีรายการท่องโลกกว้างนะครับรายการบ้านการ์ตูนนี่อยู่ในเครือกันหมดเลยแต่ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ที่บ้านนี้บ้าน
อ่า โอ้ เยอะ บ้านไหน
ช่องแปดทีซีทีวีผู้ได้ของเรา
ถูกต้องนะครับผมอ่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถที่อยากไปดูรายการสดๆได้เลยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ใช่ครับ
ดับเบิลยูดอท ซี เอส แปด ดอท คอมนะครับ
หรือว่าที่ทางโชว์พระคอมก็ได้
หรือทางนี้ก็ได้เปิดซื้อ ไอ วี ดี ไปตัวหนึ่งคลิกเข้าไปเลยที่ประเทศไทยไปดูช่องติดอันดับ
ไอ้ ฮะ เลิศ
Top ห้าสิบ
โอ้โห
จริงๆไม่ top ห้าสิบหรอกติด top สิบ
top สิบ top สิบ
ในบี บี นะช่องของเราเนี่ยช่องช่องแปดเนี่ยติด top สิบนะ
ช่องแปด ครับ
ของไทยนะครับ
ครับนี่เลย
นี่อันนี้ไอ วี ดีนะครับ
มันเฟกนะฮะอ่า
อันนี้สวยไหมฮะหน้าตาจริงๆนะ ยู เอส บี นะครับเสียบปุ๊บข้างในปุ๊บคลิกที่ agree
น่ารักเนาะ เหมือนนั่งดู
มันก็จะ worldwide แล้วท่านผู้ชมสามารถที่จะคลิกให้คะแนนสถานีเราได้ด้วย
อ่า ใช่แล้ว
นะครับผ่านทาง ไอ วี ดี นะตัวนี้นะครับฟังดูทีวี ห้าพัน ช่องฟังเพลง
ครับ
สองหมื่น สถานี
โอ้โห
ทั่วโลกนะครับ
ฟังกันได้แบบ
สุดยอดเลยตอนนี้ก็ขายกันลืมเลยเพราะว่าหลายคนชอบมาก
ใช่แล้วนะครับ
เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช้ชีวิตอยู่กันหน้าอินเทอร์เน็ตเยอะเลยไงนะฮะอ่ะไป
ถูกต้องครับใครสนใจก็โทรสอบถามได้
ต่อไปดีกว่าแล้วกันจะไม่ทันครับอาจารย์ครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเหรียญสีผึ้ง
อันนี้เนี่ยนะ อันนี้เลยนะครับที่ให้ดูไว้เนี่ยปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเนี่ยมีอยู่สองชุดเป็นพระปิดตาจัมโบ้เนื้อผงสอดตะกรุดเงินรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
สี่พันหก
หนึ่งองค์บวกสีผึ้งหนึ่งตลับบวกเหรียญรับเสด็จสกหนึ่งเหรียญนะฮะ
สี่พัน
แล้วก็มีตะกรุดนะครับที่อยู่เบื้องหน้านี้นะตะกรุดที่วางอยู่นะฮะสีทองแดงเนี่ย
ครับ
อ่าทั้งหมดเนี่ยมันได้มาทั้งหมดเนี่ยหกดอกนะครับ
สี่พันหก ครับ
ก็จองมาดอกละสี่ร้อยบาท
อืม
หลวงพ่อคูณ นี่ของหลวงพ่อคูณเอามาจากวัดบ้านไร่นะเอามาจากวัดบ้านไร่
ครับ
แล้วก็ไปให้หลวงพ่อรวยเสก มีอยู่แค่นั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยดอกสี่ร้อยนะครับ
ครับ
อันนี้ชุดหนึ่งชุดสองแล้วก็มีชุดเหรียญอันนี้นะที่เห็นอยู่นะเป็นกระไหล่ทองกับเหรียญทองแดง
สี่พัน อ่า ใช่แล้ว เหรียญรัฐธรรมนูญนะฮะ
ถูกต้องฮะ
เหรียญละสองร้อย
สองเหรียญเนี่ยสองเหรียญเลยนะสองร้อยบาท
อืม ใช่แล้วมีสิบห้าชุด
นะครับ มีไม่ถึงแล้วล่ะตอนนี้นะครับมีอยู่สิบชุดเท่านั้นเอง
ไม่ถึงแล้วเหรอฮะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมไป
นะครับ ครับไปชมนะครับแต่รูปถ่ายนี่ไม่ได้ให้ไปนะอันนี้รูปถ่ายเนี่ยคุณต้องไปขอที่วัดถนนหักใต้
อ้าวเหรอ ต้องไปขอเองเลยเหรอ
วัดวัดวัดถนนหักนะครับวัดถนนหักไปขอที่นู่นอย่างเดียวนะครับที่พระปิดตาชุดนี้เนี่ยไปมีโอกาสได้ไปกราบวันนั้นนะเขาไปถ่ายมาเขาห้ามถ่ายรูปมา
อ่า แต่เราถ่ายรูป
คือหลวงพ่อท่านเสกอยู่อะไรอยู่ห้ามถ่ายรูป
อ๋อ
อย่าส่งให้ท่านจารย์เพราะว่าลูกศิษย์เขาจะไม่อยากให้จารย์หลวงพ่อท่านเหนื่อยมาก
อื ม
อธิษฐานจิตก็เป็นบุญแล้วครับผมนะวันนั้นก็มีโอกาสได้ไปก็เมื่อวันซืนนี่เองอะอย่างเร็วเลยอีกวันหนึ่งก็เมื่อวาน
เนาะ วัดบ้านไร่เนี่ย